ค่ะก็พบ kaem Channel แล้ววันนี้เราเพิ่งเดินไปเซเว่นมานะคะ เรากลับมาแล้วเราก็ไปเซเว่นแล้วคือเมื่อคืนนะคะ เราเห็นปรากฏการณ์ก็คือไอติมโมจินะคะ ไม่เคยกินมาก่อน แต่เราจะมากินวันนี้กัน ไม่ได้ acting ใดๆทั้งสิ้น ไม่เคยกินจริงๆเท่าที่ดูคลิปมานะคะ แค่ไม่เคยกินนะ นี่เราจิ้มกินกัน อุ้ยตอกยากใช่ปะแต่แป๊บนึงนะ มันแข็งนะคะ กินกับ ไม่เคยกิน อร่อยมาก แต่นุ่มๆ ไม่ได้ acting ไม่เคยกินจริง อร่อย ชาเขียว อร่อยอร่อย แต่ว่ามันขมๆนะ อยากกินวานิลาเหมือนกันนะคะ 20 บาท แต่ก่อนนะคะ มันไม่เคยมีขายอยู่คูเมือง แต่ว่า คราวนี้มันมีแล้วนะคะ มีแต่ชาเขียวนะ วานิลาน่าจะหมดแล้ว ถ้ามีวานิลาอันไหนนะคะ แล้วก็เอามารีวิวด้วยนะ น่ากินมาก บ๊ายบาย ใครนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามแก้มก็อย่าลืมกด